ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ประเด็นร้อนหลังเกมพรีเมียร์ลีกสิงห์บลูบุกพ่ายทอฟฟี่ 1. แฟนเชลซีแอบเชียร์แลมพาร์ด อย่างที่ทราบกันดีว่าแฟร้งค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมของเอเวอร์ตันคนปัจจุบันกำลังตกที่นั่งลำบากจากสถานการณ์การหนีตกชั้นในฤดูกาลนี้ และแน่นอนการที่เจ้าตัวเคยเป็นถึงตำนานสโมสรเชลซีเบอร์ต้นๆที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาทั้งในฐานะนักเตะและกุนซือจึงอาจจะทำให้มีแฟนบอลสิงโตน้ำเงินครามบางส่วนเทใจช่วยเชียร์ให้ป๋าแฟรงค์เป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้เพราะความพ่ายแพ้ในเกมนี้ของสิงห์บลูก็อาจจะยังไม่ส่งผลต่ออันดับมากนัก แต่ในขณะที่3คะแนนในเกมนี้ของทอฟฟี่สีน้ำเงินต้องบอกว่าล้ำค่าสุดๆในการต่อลมหายใจดิ้นรนเพื่ออยู่รอดบนลีกสูงสุดในฤดูกาลต่อไปในอีก5เกมที่เหลือต่อจากนี้ 2. เอเวอร์ตันกับแรงผลักดันที่มากกว่า แม้ว่าก่อนเกมเชลซีจะเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าในทุกๆด้านทั้งผลงานชื่อชั้นนักเตะรวมถึงอันดับบนตารางแต่สิ่งหนึ่งที่เอเวอร์ตันดูจะมีมากกว่าและแสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจนในค่ำคืนนี้นั่นคือความทุ่มเทพร้อมสู้แบบถวายหัวชนิดที่วิ่งไม่มีหมดไล่กดดันนักเตะที่มาเยือนจนเล่นได้อย่างยากลำบากตลอด 90 นาที แม้ว่าวันนี้เจ้าบ้านจะครองบอลได้น้อยกว่าแต่ก็อาศัยความขยันวิ่งสู้ฟัดจนเปลี่ยนความผิดพลาดเป็นประตูชัยก่อนจะต้องรับอย่างมีวินัยและมีสมาธิจนวินาทีสุดท้ายก่อนจะคว้า3คะแนนในเกมสำคัญเช่นนี้มาครองได้สำเร็จ 3. พื้นที่ท็อปโฟร์ลุ้นมันพอๆกับการหนีตกชั้น แน่นอนว่า3คะแนนในเกมนี้ของเอเวอร์ตันมีความหมายสุดๆเพราะทำให้ถึงแม้พวกเขาจะยังอยู่ในโซนสีแดงอันดับที่18แต่ก็มีแต้มตามหลังลีดเบิร์นลี่ที่อยู่เหนือขึ้นไปเพียง2แต้มแต่ยังลงแข่งน้อยกว่า1เกม นั่นจึงทำให้พวกเขายังคงอยู่บนเส้นทางการหนีตายเพราะที่สุดแล้ว1ใน3สโมสรดังกล่าวจะต้องมีสักทีมเป็นผู้โชคร้ายหล่นลงไปเล่นลีกรองในฤดูกาลหน้า ในขณะที่ท็อปโฟร์ณเวลานี้อาร์เซนอลยังคงรั้งอันดับที่4มีแต้มห่างจากเชลซีอันดับ3 3แต้มห่างจากสเปอร์อันดับ5อยู่2แต้มนั่นทำให้4เกมที่เหลือจะเริ่มมีความหมายกับสิงห์บลูขึ้นมาทันทีเพราะระยะห่าง5คะแนนระหว่างพวกเขากับไก่เดือยทองดูจะยังพอเป็นไปได้ที่จะไล่ตามทันหากผลงานของสิงโตน้ำเงินครามยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เช่นนี้ ตัดเกรดนักเตะเชลซีเกมบุกพ่ายเอเวอร์ตัน 1-0 คืนวันอาทิตย์ เอดูอาร์เมนดี้ 6 คะแนนมีจังหวะได้ออกแรงเซฟอยู่บ้างส่วนลูกที่เสียประตูแทบจะหมดสิทธิ์ป้องกันเพราะระยะค่อนข้างประชิดและมุมค่อนข้างเปิด ติอาโกซินวา 7 คะแนน วันนี้บทบาทค่อนข้างโดดเด่นในเกมรับ โดยเฉพาะการรับมือกับความสามารถเฉพาะตัวของแนวรุกเจ้าบ้านที่มีความเร็ว แต่ก็ใช้ชั้นเชิงและประสบการณ์ช่วยทีมเอาไว้ได้หลายจังหวะ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ 6 คะแนน วันนี้ดูจะมีปัญหาเล็กน้อยในการรับมือกับความคล่องตัวของ3ประสานเอเวอร์ตัน แถมนัดนี้ยังมีโอกาสเติมขึ้นไปลุ้นทำประตูไม่มากเท่าเกมก่อนๆ เซซ่า อัสปริเกต้า 5 คะแนน มีปัญหาชัดเจนในการรับมือกับความเร็วของทั้งเกรกอร์ดอน และริชาร์ลิซอน จนทำพลาดเสียบอลจนเป็นที่มาของการเสียประตู แถมยังพลาดโอกาสทองจากการซ้ำบอลไปติดเซฟของพิกฟอร์ดหลังจากนั้น มาร์กอส อลอนโซ 6 คะแนน พอจะได้เติมเกมขึ้นสูงอยู่บ้าง แต่ในภาพรวมก็ยังมีบทบาทกับเกมรุกไม่มากนักตลอด 90 นาที ริชเจมส์ 6 คะแนน เช่นเดียวกับอลอนโซที่วันนี้บทบาทกับเกมมีไม่มากเท่าที่ควรในการสร้างสรรค์เกมรุก แถมยังมีหลุดตำแหน่งให้เห็น จนลงไปช่วยเกมรับไม่ทันอีกด้วย จอร์จินโญ่ 5 คะแนน ได้รับโอกาสลงเล่นไปเพียง 45 นาที แถมในช่วงครึ่งแรกยังมีปัญหาพอสมควรในการคุมจังหวะเกม รวมถึงยังขาดความแม่นยำในการลำเลียงบอลไปข้างหน้าพอสมควร รูเบน ลอฟตัสชีก 7 คะแนน กลับมายืนประจำการเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง คอยสร้างสรรค์เกมกลางสนาม ซึ่งก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง ไปกับบอลได้ดี ครองบอลเหนียวแน่น เมสันเมาส์ 6 คะแนน วันนี้แทบไม่มีพื้นที่ให้สร้างสรรค์เกมมากนัก เพราะเนื่องจากเจ้าถิ่นถอยมารับต่ำ พลาดโอกาสทองไปจากจังหวะวอลเล่ในกรอบเขตโทษ แต่บอลไปชนเสาสองข้างกระดอนออกมาอย่างน่าเสียดาย ไคฮาแวส 6 คะแนน ไม่มีโอกาสได้ทำเกมมากนัก แต่พอจะหาโอกาสลุ้นจบสกอร์ได้บ้าง แต่ก็ทำพลาดไปอย่างน่าเสียดาย ติโมแวร์เนอร์ 5 คะแนน บทบาทกับเกมน้อยมากจนต้องขยับออกมายืนริมเส้น ซึ่งก็แทบไม่มีโอกาสได้ลุ้นยิงประตูเลยในช่วงเวลาที่อยู่ในสนาม ตัวสำรองมัตเตโอ โควาซิชแทนที่จอร์จินโญนาทีที่ 46 6 คะแนน หายกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง มีบทบาทกับเกมรุกพอสมควร แต่ก็ยังสร้างความแตกต่างให้ทีมไม่ได้ ฮาคิม ซีเยกแทนที่แวร์เนอร์นาทีที่ 68 6 คะแนน พื้นที่ในการเล่นกับบอลค่อนข้างน้อย แต่ก็พอจะมีจังหวะใช้ความสามารถเฉพาะตัวบุกเจาะแนวรับเจ้าถิ่นให้เห็นบ้าง คริสเตียน พูลิซิชแทนที่อัสปริเกตานาทีที่ 68 6 คะแนน ใช้ความเร็วในการปั่นป่วนเกมรับได้ดี แต่ก็ยังไม่สามารถพาบอลไปสู่พื้นที่อันตรายได้ ฟอร์มหลังแกว่งไม่เลิก ทูเคิลเซ็งเชลซีแผ่วต่อเนื่องทำพ่ายเอเวอร์ตัน เราเกลียดความพ่ายแพ้ เรามีความรับผิดชอบ มันเป็นความรับผิดชอบของเราในเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดที่เราไม่ได้ประตูเพิ่ม เรามีปัญหาอย่างต่อเนื่องในการคว้าคลีนชีทและฟอร์มการเล่น ด้วยเหตุนี้เราจึงแพ้วันนี้ ทูเคิลเอ่ย เราต้องไม่ก่อความผิดพลาด คุณต้องมีวินัยในตำแหน่งของคุณ และไม่ก่อความผิดพลาด เราเล่นกันไม่ดีในเกมนี้ แต่เรา control เกมได้ และจากนั้นเราก็เสียประตู มันเป็นการฆ่าเกมของเรา เพราะมันเป็นทุกอย่างที่คู่ต่อสู้ของเราต้องการ ตอนนี้เราลงเล่น 4 เกมใน 2 สัปดาห์หลัง และมีคลีนชีทเกมเดียว มันจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง มันไม่ดีพอสำหรับเรา เราเป็นทีมที่จำเป็นต้องมีลิมิตที่สูงสุดในทุกๆเกม เรามีปัญหาเรื่องสมาธิและระดับความมุ่งมั่น คุณเห็นได้จาก 4 เกมที่ผ่านมา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ